ครับ
เอาให้วางแขน
เออ
เวลานั่งอะเรานั่ง
บูดก็กินได้
เปรี้ยว เปรี้ยวเพราะหมักเหรอฮะ
เปรี้ยวเพราะไม่อาบน้ำ
ก็สวยด้วยนะคะ
เฮ้ยเพราะสวยก็ทำมาต้ม
ข้าวกับคนอันไหนสวยกว่ากันครับ
คนนี้สวย
ทำอะไรครับ
อาบน้ำครับ เดี๋ยวคุณก็ต้องมาอาบตรงนี้เหมือนกัน
เอาผมมาอาบนี้ด้วย
ผมไปก่อไฟได้ปะ ผมขอไปก่อไฟได้ไหม
ครับ
ครับผม yes ว่าไงครับ
เป็นไร
เทผมเทไหม ผมเทไหม
ตรงไหน
ผมรู้สึกว่าผมเหมือนแบบทหารอเมริกัน แบบเท่ๆแบบฝรั่ง
นาฬิกาใหม่เลยนะ
ใช่ แน่นอน เพราะนาฬิกาฮามิลตันนะครับเป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกา แล้วก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่อยู่ในเครือ Swatch Group ผู้ผลิตและจำหน่ายนาฬิการายใหญ่ของโลกครับก่อกำเนิดตั้งแต่ปี 1892 สมัยนั้นนะครับเขาผลิตนาฬิกาฮามิลตันให้ทหารอเมริกาใส่ครับเพราะว่าทนทานเบาสบายแล้วมีเวลาเที่ยงตรงและอายุการใช้งานยาวนานด้วยตัว balance spring เราจะบอกว่าเป็นนาฬิกาที่อยู่ในหนังฮอลลีวูดมาแล้วมากกว่า 500 เรื่องเลยครับสำหรับรุ่นที่ผมใส่อยู่นี่นะครับผมคือ Hamilton Khaki Field Titanium Automatic นะครับเต็มเปี่ยมด้วยความแข็งแกร่งสำหรับการปฏิบัติภารกิจของเหล่าวีรบุรุษ ยังคงเน้นการใส่สบายมีขนาดและสไตล์ที่พร้อมสำหรับการผจญภัยทุกรูปแบบตัวเรือน 42 มิลลิเมตรผลิตจากไทเทเนียมตัดกับสายหนังนูบักสวยๆเบาสบายใส่ง่ายมากๆครับกระจกหน้าปัดคริสตัล sapphire กันรอยขีดข่วนเหมาะกับคนซุ่มซ่ามแบบมิกมากเลยครับ <laughs> การออกแบบแต่ละรุ่นนะครับตกแต่งด้วยสารเรืองแสง Super-LumiNova คุณภาพสูงที่ตัวเข็มนาฬิกาและตัวเลข 12 ชั่วโมงครับช่วยให้อ่านเวลาได้ง่ายแม้ในเวลากลางคืนที่แสงน้อยมีกลไกระบบไขลานอัตโนมัติพร้อมพลังงานสำรอง 80 ชั่วโมงกันน้ำได้ที่ความลึกถึง 100 เมตรใครสนใจนะครับอยากได้นาฬิกาสวยเท่คุณสมบัติครบและใช้งานได้ยาวนานนะครับผมดูกันได้เลยครับตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมขอหยุดฝรั่งแป๊บนึงนะครับพูดยากมากเลยครับ นาฬิกาผมนะฮะพร้อมขนาดนี้นะครับผมพร้อมลุยขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปผจญภัยที่บ้านพี่ชายผมที่เขาใหญ่ครับไปกันเลย ผมเหนื่อยมากับการพูดแบบนี้นะครับ กุญแจรถก็ไม่มี
เฮ้ย
ใครมา
ใครวะ
สวัสดีครับ
เย้ ตอน Happy birthday to you ไม่ใช่
ไม่ใช่วันเกิดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
Happy birthday to you
สวัสดีครับสวัสดีครับ สบาย
เปิดไฟบ้านก่อน
เดี๋ยวโดนตีหรอก เดี๋ยวโดนดุนะดูพี่ปูดู
เฮ้ยแย่งรองเท้าคน แปรงฟันครับไม่แปรง ไม่ได้นี่อันนี้ของ คุณกู เดี๋ยวผมแปรงให้ได้นะ
เอาแปรงฟันก่อนเลยพี่นัท
มึงยังไม่จบมึงนี่ สามรอบแล้วเนี่ย
ไม่เอา ฮัลโหล พี่เวียไม่อยู่ครับ
เอาเหรอแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย มึงก็
ส่งอะไรให้ก็เล่นหมดเลยนะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมากับมิกไม่ได้อะไรนี่ เขาได้อะไรหน่อยอันนี้แค่น้ำจิ้มนะเดี๋ยวเจอคนนู้นหนักกว่านี้อีกบอกเลย
เอาไปดูบ้านครับ
ครับ
ได้ครับ
เฮ้ยโอ้ยนี่ดู
น้ำ
นี่ต้องแจกกันครับ
อ๋อต้องบอกครับ
ใช่ครับ
โอ้ย โอ้ยนี่คือสวยใช่ไหม
เมื่อคืนนะขึ้นมานี่นะผมนอนตรงนี้แล้วนะ
ใช่
นั่นไงนั่นไง
นี่ตรงนี้โหสบายมากเลย
สร้างบ้านมาเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ข้างบนนี้เลย อยู่แต่ข้างล่างชอบใต้ถุนไง
พี่จะบอกว่า ช่องมิกเป็นช่องแรกนะที่แบบขึ้นมาข้างบนขนาดเนี้ย
ใช่ครับ ช่องตัวเองก็ยังไม่ขึ้นมาเลยครับช่องตัวเองก็ยังไม่ขึ้นมาเลยครับช่องตัวเองก็ยังไม่ขึ้นมาเลยครับ
ใช่ มึงเคยเห็นไหมเนี่ย
มากับมิกครับ
นี่
อันเนี้ย
ครับ
เขาให้วางแขน
เออ
เวลานั่งอะเรานั่ง
โอ้ไม่ใช่เขาวางตูด
อันนี้วะ
ใช่แล้วก็เอาเท้าไปข้างหน้านู้น
อ๋อ อย่างนี้
เออไม่ใช่เท้าลงข้างล่างไปทางนู้น
ตลกไปไหนเนี่ย
พาดคอพาดคอ
ที่อ๋อที่พัดคอ
เหมือน
อ๋อ
แมว
พัดคอ
เออ
ไปดูเดี๋ยวไปดูในครัว
ไปมาดูในครัวพี่
ไปดูในครัวครับ ซื้อไก่ไว้25 โล พี่เบียร์สบายๆเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยนะฮะ อาหารเช้าผมมีแล้ว
ต้องป้อน
โอ้ยจริงเหรอ
เนี่ย
ต้องถือปาก
ป้อนเนี่ย กินไหมกินไหมกุดกุดกินไหมครับ
เขาต้องกินอาหารที่สูงดีกว่า
ไปตัด
เอา
ไปตัดเอานะ
ทางนี้แหละ
เออเลย
โอเค
แล้วก็แบบ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยววันนี้พี่ปูจะทอดหมูกระเทียมให้กิน
พี่ปูทำอะไรนะฮะ
นี่ฮะหมูที่เหลือเมื่อวาน แต่คิดว่าอากาศเย็นน่าจะไม่บูดเนาะ บูดก็กินได้ หมูเปรี้ยวหมูหมักไง
อ๋อ
นี่เป็นวิธีการถนอมอาหารครับ
ครับผม
ก็สวยด้วยนะคะ
โอ้ย
เพราะสวยก็ทำมาต้ม
ข้าวกับคนอันไหนสวยกว่ากันครับ
คนนี้สวย
เมื่อกี้ไปกดเมื่อกี้พังเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรนี่ก็แค่เลื่อนนี้เฉย
มันหนู
เอามือไปเอามันออกมันพังเลย
ต้องค้างให้แก๊สมันขึ้นมา
ผมไม่ทันเนี่ยผมทันยุคที่แบบว่ามันเป็นเตาไฟฟ้าแล้ว คือผมข้ามขั้นจากไอ้ถ่านน่ะ ถ่านแล้วก็มาไฟฟ้าเลย แก๊สหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็เลยแบบไม่ชินครับผม
หรือเราอาจจะต้อง
โอ้ยน่ากินมาก
ว้าว เราต้องซื้อไอเนี้ยมาแบบกันไม้หน่อยไหมพี่มดเนาะมันแบบ
กันกระเด็นเนี่ย
ใช่แบบว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม้จะแบบน้ำมันอะไร
A few minutes later.
หมูเปรี้ยวครับ เปรี้ยวเพราะหมักเหรอฮะ
เปรี้ยวเพราะไม่อาบน้ำ
หมูเหรอ
มึงอะ
ชงไปชงมาเนี่ย
พลังจ้ำข้าวเหนียว พลังจ้ำข้าวเหนียว
แซ่บไหล
นี่
นี่ข้าวเยอะๆข้าวโพด
ข้าวอะไรครับ โอ้โห
คือมันจะเอาให้ได้นะ มันเล่นมา3 รอบแล้วแต่ว่าไม่มีกล้อง
โอเคได้แล้วนะ
ในระหว่างนี้ เด็กๆก็เล่นกัน หนึ่ง
ลองไป
สอง เย็นมาก อ๋อ ขึ้นเองนะ
ได้ครับ
หนาวน้ำเย็นมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำพร้อมกัน3 คน
เอ้ย
ขนลุกฟังแล้วขนลุก
ทีละคนแล้วกันนะครับ
ทำอะไรครับ
อาบน้ำครับ เดี๋ยวคุณก็ต้องมาอาบตรงนี้เหมือนกัน
เอาผมมาอาบนี้ด้วยฮะ
มันชิลมากเห็นไหมอากาศ มันดีครับเห็นทุ่งหญ้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเราย้อนกลับไปในวันวานที่แบบ เด็กๆน้อยโดดน้ำอะไรเงี้ยอาบน้ำอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาคิดไว้ไง
นี่ผมไม่อาบน้ำมา3 วันนะ
รอวันนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
Very good
ตอนนี้เหม็นมาก
เออนั่งนี่ก่อนเลยนะ
นี่ผมบูนี่ผมใช้เลยนะฮะ
ได้เลยทั้งหมดเลย
แปรงสีฟันผมยืมก่อนนะ
ได้เลย ห้องน้ำนี่ดีครับ ไม่เห็นแน่นอน แต่กูไม่รู้ว่าไอ้นัทเนี่ย
ทำไม
มึงบินโดรนเนี่ย
เอ้าจริงปะเนี่ย
ไอ้นัท ออกไป ออกไป
ดีนะยังพอเหลือกางเกงในไว้เนี่ย
ออกไป
ดีนะไม่ถอดหมด ตอนนี้เป็นเวลา11 โมงนะครับผมต่อไปครับ ให้ผมพี่ๆเขาให้ผมไปทำภารกิจอะไรยังไม่รู้ฮะเดี๋ยวไปดูกัน นะ โดนแกล้งแน่ๆเลยเนี่ยทั้งวัน
มากับมิก มา กับมิก มากับ มิก เพลงมากับมิกครับ เดี๋ยวเราจะมี cover เพลง
ครับ
แต่ตอนนี้เราไปทำภารกิจก่อนดีกว่าครับ
ภารกิจวันนี้มีอะไรบ้างครับ
มิกมาถึงเตาเวียแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
มิกอยากจะโชว์ฝีมือการทำอาหาร
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าผมเห็นทุก EP เขาต้องมีแบบ
ใช่ ใช่
ทำอาหาร
ทำอาหารกันแล้วจริงๆผมไม่รู้หรอกครับว่ามิกเขามีฝีมือในการทำอาหารไหม
อืม
แต่ว่าเราจะกิน ครับฝีมือมิก ซึ่งตอนเนี้ยในละแวกบ้านเราเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันมีวัตถุดิบทุกอย่างครบเลย
ครับ
ไก่ไข่
อ่ะ
ผักสวนครัว
ครับ
ทุกอย่างอ่ะที่อยากจะกินอ่ะคืออยากกินอะไรมีหมด
อืม อืม
ไม่อยากทำอะไรดีกว่า
ผมอยากทำไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อ่า
ไม่ยาก
ไก่ย่างนี่ผมมี นี่เป็นเหมือนเตา
ตรงนี้ เมื่อคืนเราชิวๆกันแบบว่าก่อไฟแบบว่าหนาวๆไง
อืม
เดี๋ยวเราจะ เอามาย่างไก่
อ่านี่ มีไก่ย่างแล้วมีส้มตำ อ่า
แค่นี้แหละ
เอาจริงผมไม่เคยทำส้มตำเลยนะ
ก็วันนี้แหละครับ
นี่ครับมาแรก
ลองดูครับเราเดินไปหาวัตถุดิบกันก่อนดีกว่า
ไป
กินไม่ได้แน่นอน
ไก่ย่างส้มตำ
ไป
โอเค
กินไม่ได้แน่ๆ
โอ้
ไปไหนครับ
ผมเห็นต้มมะละกอแล้ว
ไป
โอเคส้มตำวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยคือมะละกอ
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ เราจะ ดำไปหาปูเค็ม
โอเค
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงจะดำอ่ะมึงเดินให้ถูกทางก่อน
มะละกออยู่นู่นมิก
อ้าวแล้วพี่ไม่มีใครมาผมเลยเหรอ
เดี๋ยวกูถ่ายก่อนไม่ก่อนดิ เดี๋ยวกูตามไปเด็ดเลยไปเอามาให้ได้ เราจะรอคุณอยู่ที่นี่นะครับ
นี่เราเด็ดเขาได้เลยเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วมึงเด็ดมาแล้ว
ไม่ทันแล้ว มึงเด็ดแล้ว เฮ้ยลูกมันได้ปะวะ
ฮะ
ไอ้มันต้องมีอายุไหมวะมะละกอ
ใช่ฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้มันเด็กอยู่ อันนี้มัน
ไม่อันนี้เอาไปทำไม่ได้แกง
โอเคโอเคไปฝั่ง
ใส่แกงได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมต่อกลับที่เดิม
นู้นดีกว่า ไม่ตอบไม่ได้
ต่อไม่ได้แล้ว โอเคไป
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเขาใช้กันด้วยกันได้แหละที่เนี่ย
ได้หมดมา
จริงจริงไหมเนี่ย
อืม
ไปด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมลงเฟซด่า
ไม่มี
มิกนัทเวีย
เขาด่าเขาจะนู่น
เฮ้ย เกี่ยวอะไรวะเนี่ย เกี่ยวอะไรวะ
แล้วมึงเป็นคนทำอ่ะ
หยิบลูกมันพอกันเลย
ไม่ใช่นู่น
นู่น
เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรต้องเอาเปล่าวะ
มีไก่ เล้าไก่อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวมีชะอมหน่อยนึง
เออ
เดี๋ยวไปเอาชมก่อน
ไป
อันเนี้ย ดูหนังไม่ได้นะ
ทำไมครับ
ดูไม่จบสักที
เพราะอะไร
มะละกอ
โอ้โหกอแล้วกออีกนี่เหรอ
แล้วก็อีก
มันเก็บไว้นะมันต้องเก็บหมดแล้วอ่ะ
อันนี้ชะอมเหรอ
มันต้องเอาไอ้ตัวยอดๆเนาะ
ใช่ยอด
ถ้าเราจะทำพวกแบบไข่เจียวใบชะอมอะไรเงี้ย
ยอดอ่อน เอาไข่ไหมอยู่ใกล้เนี่ย
ไปเอาไข่ก่อนไหม
ไปดิไป
ได้ครับ
ไปอยู่เล้าไก่แล้ว
โอ้มีทุกอย่างเลยเนาะ
มีทุกอย่าง
ง่ายเลยนะฮะ ประตูอยู่ทางไหน เฮ้ยมันไม่กลัวเลยอะ
สนุกแม่งไก่วิ่งออกจากเรา
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้ขี้ไก่เหม็นนี่แหละ
ขออนุญาตนะครับคุณไก่
ขออนุญาตคุณไก่
เราเป็นคนแบบ
มีมารยาท
มึงจะมาเอาลูกเขาอ่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณไก่
มีไหม
ไอ้
เอากี่ฟองครับ
แล้วแต่เลยหยิบสักฟองสองฟองสามฟอง
เอาเท่าที่เราใช้อ่ะเพราะมันเขาออกทุกวันนะ ใช่ไหม
ใช่ครับออกทุกวัน
ออกทุกวันนะออกทุกวันเอา
ไปแค่นั้นแหละ
สามฟองพอ
ไป
ครับผม
โอเค
ครับผมไปครับ
พิษ
นี่เป็นครั้งแรกที่เอาไข่ไปตำส้มตำมา
ไม่สิ
อ๋อเรามีหลายเมนู
เรามีหลายเมนู
ขออนุญาตนะครับ อันนี้นะ
โอเค
ผมว่าอันเนี้ยชัวร์
ไป
โดนด่าชัวร์ ปั๊บเฮ้ยอันเดียวพอไหมพอละ
อยู่
เราก็น่าจะเอาถุงหรืออะไรมาเนาะ
พี่วิ
เต็มแล้วเนี่ย
พี่วิมีอันน้ำตาลปี๊บปะ
เอากระจาดไหมคะ
เอาครับ
เอาเลยนะ
กระจาด
จ้า
ใส่
นี่ผมเอาไปมัดถุงได้แล้วเนี่ย
ทำไมครับ
ยาง อยากทานแบบสีแดงหรือสีเขียวครับ
ได้ทั้งสองสีครับ
ระวังเจ็บข้อเท้านะ
ทำไมฮะ
พลิกพลิกพลิก
แม่5 บาท 10 บาทกันหนึ่งกันนะสัว กูว่าบอด5 บาทแล้วบาทครึ่ง
นี่แค่ผมคนนี่ก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะ
เพราะอะไรครับ
อย่าถามสิครับ ไม่ได้คิดครับ
โอ้โห นาฬิกามันสวยจริงเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาพามิตันกับพามิตันครับ
นี่ tie-in นะ โอ้พี่อยากรู้ไหมว่าการที่มิกเอาใช้มือหมักไก่เนี่ย มัน tie-in นั่นนาฬิกาด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงมือทำอาหารครับ มีไก่ย่างส้มตำนะครับ อร่อยแน่นอนผมพูดเลยนะฮะส้มตำจะเป็นครก เป็นส้มตำครกแรกที่ผม ได้ตำเอง
เป็นครกแรกแล้วก็เป็น
ครกสุดท้าย
ด้วย
ลองดูครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับนี่มะพร้าวจากสวนตะเวีย
ไม่รู้เลยมาจากไหนอะ มันวางอยู่ตรงในชานในห้องครัวเนี่ย
โอ้ยอร่อยมากครับ
โอเคไหม
หวาน
มึงลองบอกไม่อร่อยสิ
เออ อุตส่าห์ทำให้มึงกินเนี่ย
โอเคครับ
นี่เอาไปมัดถุงได้แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยางเยอะ
มุกผมว่ามุกไม่ถึง3 บาทอ่ะ
ใช่3 บาท
ผมให้25 ตังค์อ่ะ จริงผมให้สุดแล้วอ่ะ
ผมต้องมาเล่นที่นี่ครับ
เล่นที่อื่นไม่ได้ไหม
ที่อื่นก็ไล่มา
ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่มันเราลูกทุ่งนี่หว่า
ทำไมอ่ะ
ไผ่
เออใช่
ก็ไผ่ไหมล่ะ
ต้อง
ก็ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมีคน
ใครวะ
มนแคน
ทำไมวะ
ก็นี่ไงไม้ไผ่ก็ทำให้แคน
เฮ้ยมีคนว่ะ
ใครวะ
นั่นตั๊กแตน
ไหนอ่ะ
นั่นไงเกาะอยู่ที่ไผ่
เฮ้ย
เหนื่อยจังเลย ผมไปก่อไฟได้ปะ ผมขอไปก่อไฟได้ไหม
3 days later.
นี่ครับผลงาน หลังๆก็ จะชิ้นใหญ่หน่อยนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจแล้ว มันจะได้หมดเร็วๆไม่เป็นไร มะนาวปลอดภัย ปึ๊บ
เฮ้ยชิมน้ำดิ
อ๋อลองชิมก่อนนะครับ อย่านิ่งดิ
เดี๋ยวเราชิมก่อน
เดี๋ยว
ลองชิมน้ำก่อน
ขอชิมก่อน
น้ำอะไร
น้ำปลาร้าของเขาเนี่ย
ได้แล้ว
เฮ้ย เอาบอกแล้วมันดี
เฮ้ย
เห็นไหม
นี่พูดเล่นมา
เออ จับเลยทีเนี้ย โอ้ยไม่ธรรมดาครับ
มิกทองระยะ
ทำไมมันเละๆแล้ว
นี่แหละ
เครื่องมันไม่ครบเครื่องมันไม่ครบ
ครับเครื่องไม่ครบ
ร้อยแล้วครับผมส้มตำบายมิกทองระยะนะครับผมนี่เป็นครกแรกเลยครับไม่เคยทำมาก่อนเลยฮะมาครับมากับมิกไปครับ ชิมกัน อุ้ยน่ากินมาก อะไรไหล
นี่คือไก่นะครับทุกคน โดยการหมักด้วยมือน้องมิกทองระยะ
โอ้ยผมว่านี่ได้แล้ว
เอาไปที่อ่อนๆก่อนไหม
จริงเหรอได้เหรอ
ยัง
ยังเหรอพี่
ไม่อันนี้ให้พี่ มิกกี้ก่อน
ลองมิกกี้ลอง ฝีมือการหมักของพี่มิก
เชื่อ
อีกนึงฝั่งนี้อีกนึง
ใช่
ฝั่งไอ้ฝั่งเนี้ยเออฝั่งนั้นน่ะใช่ใช่ใช่อีกนึง
อะไรครับ
โอเคนะมิก กูรู้ว่ามุกนี้มึงเล่นประจำแหละแต่วันนี้มันฮากว่า
อะไรอ่ะ
อันนี้ไก่ใช่ไหม
ครับ
ครับ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ใกล้
ครับผม
ครับ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ไกล
แล้วนู้นล่ะ
ไกล
นี่มันได้วะ มันได้
อันนี้วะเนี่ยอันเดียวกัน เดียวกันมาครับ
อันเดียวกัน
โอเค โอ้
เป็นไงครับส้มตำอร่อยไหม
โอ้ แซ่บ
ผมยังเห็นพี่ชิมเลย
ไม่หมายถึงไก่ย่างอ่ะ ไก่ย่างพี่มิกแซ่บ
โอ้
ขออนุญาตชิมส้มตำนะครับ
ได้ครับเชิญครับ
ข้าวเหนียวค่ะ ขอจานหน่อย มีขอจานหน่อยครับ
ครับผม ดูจานผมนี่
ข้าวเหนียวดีมาก
โอ้โห
นะ
นี่คืออร่อย
เยี่ยม
ส้มตำเยี่ยม
ไก่ย่าง อร่อยครับ
กลับไปที่ไก่ย่าง ที่ผมตำ
รสชาติพี่มิกเลยนะเนี่ย
ทำไม
รสชาติเป็นตัวตนเขาเลย
ครับ
อะไรครับ
หวานแต่แอบเผ็ด
นี่
มิกเจอนู่นมิกเจอนี่
นั่นไม่ใช่นั่นของผมครับ
มิกเคชั่น
ไม่ใช่นั่นของเบียร์ครับ
มากับนัทครับ
มากับมิก
โอเค
ไป
นี่ขนาดมิก
เดี๋ยว นึกว่าจะเป็นข้างล่างไม่ใช่ไหม
อันนี้มิก
อันนี้มิก
นี่มิก อันนี้เบียร์
อันนี้เบียร์
นัทนะครับ
นัทล่ะ
นัทเป็นงอหน่อย
ไป ลงครัว
ครับ
ลุย
เลยครับ ไปไหนอ่ะ
จบภาพแบบละครไง